อ่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็สนางกะสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าไปทางใดมาทางใดสนางมาทำแอ่นอยู่แขวงคำม่วนพ่อแม่พี่น้องเข้ามา ขับรถในบ้านและพากันมาหลายคนอยู่กับหมู่ พากันมาเลาะมาชมวิวไปน้ำแบบอากาศธรรมชาติ เย็นแฮงพ่อแม่พี่น้องสนางกะ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> สนางก็บ่เคยมาจักเทื่อแต่แต่กี้กี้มันก็บ่เจริญส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องสนางมาแต่กี้แต่มันยังบ่ทันได้เจริญส่ำนี้แต่ตอนนี้มันแบบมันเจริญแฮงพ่อแม่พี่น้องงามแบบฟิวได้ขนาดเลย สนางอื้อ สนางกะว่าสิขี่เรือสนางก็บ่กล้าเลยสนางย้าน ก็เขาก็บอกว่าให้อันนั้นเด้ นี่ มีป้าย ก็บอกไปติดต่อหา คนอยู่นอกไผอยากอันนั้นไปชื่อปีอยู่นอกไผอยากขี่เรือ แบบให้ออกไปชื่อปีอยู่นอกแล้วแบบว่า เช่าคนที่มาขับเรือให้เราอีกพ่อแม่พี่น้อง
ว้าวหลังปูน้อยนี่นะ ยาวขนาดนั้น
มา ธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องสาวนางมานี่ค่ะ
อย่าคือมันไหลหลังเฮ้ยแหละเนาะ
ว้าวว่ะว้าวอยู่
สู
สาวนางมาท่อง
น่ะ
มันใหญ่
แนมเบิ่งอะคือมันไหลหลัง
เที่ยวเที่ยวอยู่ทางแขวงคำม่วน
แบบยามเข้ามายามเข้ามาเนาะ
คือในหนังเลยนะสุเนาะ
แบบลายตาเด็ก
ป้าตัวนั้นค่ะเนาะสูแท่งแท่งดำแห้งดิเห็นป่ะเห็นป่ะ
สาวนางสิถ่ายแบบถ่ายธรรมชาติให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เป็นแหลมแหลมแท่งดำดำมึงเลย
เห็นเห็นนุ้ยเอ้ย
อ๋อ อ๋อ คือเฮ็ดปวกเลย
โอ้ยมึงก็ได้
คือเฮ็ดปวกแฮะ ป๊าด
ไม่ใช่ป่าน่ะ
เห็นแต่เขาเนาะ
คือเฮ็ดปวกแห้งนะ
เห็นแต่ภูแต่ผาแทน เอาป่าเอาป่าเอาเช็ดเช็ดเช็ดโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง
คือหัวพระพุทธรูปสู แม่นปะเนาะ
ชะนางบ่ได้ถือขากล้องชะนางลืม มันรถสั่นแห้งเด้ อืมแวบๆไปอยู่ มาลิ้นทางทำแอนชะนางก็เลยได้นั่นก็เลยชิถ่ายลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เปิดโลกเลย
แม่น
ถ่ายธรรมชาติ อือฮึ
เรื่อง เรียกกลัว
จ้าทำงานงาน
แล้ว ทำแม่
ทำน้ำแอน อืม
รถที่ว่า
อยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยว ครั้งแรกในชีวิตของชาวนางตำพูตำพา อยู่ถ้ำอยู่แขวงคำม่วนไปแหละชาวนางกะ ก็เลยได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไง ตำพูตำพาไปสิแหละพ่อแม่พี่น้อง ป้าหมูลงหอดพุ่นเลย ยังลงบ่ได้เด้อเฮ้ย สิลงได้ได้อันนี้ เมื่อย ลงบ่ได้เลยนี่ นางก็ลืมเอาขากล้องพ่อแม่พี่น้อง ตอนลงอันนี้ นี่ ฉันนั่งที่ขึ้นไปอีกทางหนึ่ง เป็นผาสิแหละพ่อแม่พี่น้อง ทางลงก็ได้ <coughs> ไปนำกันก็หลายคนอยู่ แต่จุ่มนี่แหละเขามาก่อน ยังอีกจุดหนึ่ง
นี่มันงามนะ
ขึ้นต่อพ่อแม่พี่น้อง
ต่อยัง
ขึ้นต่อพี่แหละ แสดงไปเต็มที่เลยมันนี่
โอ้พระฤาษี
ไปสิ เออนี่ได้จ้ะ
ทางลงส้ม น้ำในถ้ำในถึง
แม่อันนี้แม่เขาต้องบอกเขาญี่ปุ่นว่าสาวพันพายเรือก่อนจะมาได้แต่ให้เขาพายได้
ฮะ
เขาบ่แจ้งเขาในบอลเขาแจ้งฟรีนะ
ฮะ
นี่ไหน
เออ
เขาเขาคันคันเขาบอกเขาว่าให้เขาพายเรือเขาก็มีคนมาให้เขาแหละ แต่นี่เขาบ่ได้บอก
บ่ไป บ่กล้าลงดอก
อย่าไปอันนั้นได้เฉยๆชันๆไปเลย
เบิ่งน้ำพี่เลย
คอยไปคอยมา มันเลาะได้แต่นั่นนี่บ่
เอาตลอดได้แต่นี่นี่นะเขาบ่ได้ให้เขาพายเรือไป
บ่อยากขี่นะเหือ
เขานี่ได้
ไม่ได้ผมมันมีทางขึ้นทางนั้นอีกบ่ขนาดน่ะได้
ขึ้นถึงพูอะไรทางพู
พูดพูดไปทางเส้นตัวนั้นนะ
อือ
ไปไปทางคุณไป
ไปไปไป
ไปไป
ไปทางพุ่นไป
ไปทางคุณ
ฮะ
ไปทางคุณ
สุดแล้วพูขึ้นถึงพุ่น
ชุดแล้ว ได้ขึ้นไปทางนั้นชุดแล้ว
มันทางสุดอันนี้ฮะ ไม่ได้ขึ้นเหือได้นี่
พูดไปขึ้นก็ได้ตัว
ก็ไม่ได้ขึ้นเรือ
ไป ยังเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ โอ้ เออหลานอีหมออันนี้เป็นแบบซี่เฮ้ย ศูนย์ หลานตัวนี้เนาะ
อะไรก็
หลานตัวนั้น ตัวยินบอกว่า
เนี่ยมันหนักยากนะ
ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงพี่ขึ้นบันไดตัวนี้
ไปไหนแล้วมันมัน
เข้าใช่
บารมีได้
บ่มี มีจังว่า
ให้สิขึ้นมันมืดเขาบ่ได้มีเขาบ่ได้เอาไฟฉอกไฟฉายมา อืม มีทาง แต่มันต้องมีคนเข้าพาไปมันบ่ได้มีพื้นมีภัยเลยได้ไปพุ่น มาอีกทางนี่อีกทำไมพี่น้อง มาทางใหม่ทางนั่นฮะ ไปเลาะแล้ว
โยกไปนี้
ยังทางนี้
บ่เสียกระสักบ่สัก
ขึ้นไป
อ้าวสอนขึ้นบันไดโหถอย
ถึงเนาะ
ถ่ายรูปตอนขึ้นอันนี้ก็บอก
เสียเคยมาบ่เสีย มา
อืม
ฮะ ตายใช่ มาละ ง่ายมาละ
เด้เหือก็ได้ อืม น้ำพ่อแม่พี่น้อง
เริ่มใช่ดีนะเว้ย
เย็นแห้งอยู่น้ำมีน้ำ
นี่เฮ้ยแต่เฮาคือผู้ถ่ายรูปอยู่นี่
ได้ไหมไป
มันจะเป็นสีนี่
เอ้า
โอ้ลงลง
จะนอนออกทางนี้ก็ได้บ่เฮ้ย
ออกทางใด
ออกทางเก่าเฮานี่ เฮาจึงถ่ายรูปเฮายังบ่ได้ถ่ายมุมนี่
ขาลอยหัวปะ ลอยกาชั่น
อืม อ่า
ขาชั่น
ทางหันก็มีทางอีกบ่
แม่นะมั้ง
พูดลงไปหันอีก
เออ อืม อืมค่ะ
เป็ดเนาะคนลาว
อืมนั่นล่ะคือ ไม่ใช่ก็บนเหือบนหยัง ลงไปพุ่นแหละ มันมีเท่าแต่ในนี่บ่ว่าเฮ้ย มีเหือ คือว่าคาเหือบ่แม่นเขาสิให้ขี่ลิ้นซื่อๆบ่
ว่าเกลือเป็นไฟจุด
หึ นี่พี่น้อง ถ่ายรูปอีกนั่นละนี่
อันนี้ก็ขนมหูอ่อนเลย เออหนังเฮือน
เหือนี่แหละนี่
เรือมันก็ลายลำเนาะ
นั่งได้แต่สองคนนี่
ค่ะคือสีสีดำสภาพสีแดง
น้ำเลิกว่าเนาะเฮ้ย
โอ้
ลงต่อ ลงมาขึ้นทางนั้นลงทางนี้ โอ้ ลักษณะที่ลงไป ถ่ายอยู่พุ่น
ถ่ายให้ บ่ได้ผ่าน
ผ่านแล้วมั้ย
ไม่ใช่แหละนะฮะลงไปเลยบ่
จัก
ไปบ่ได้เบิ่งแม่เลยบ่อันนะฮะ ละ ป้า ฮะ ฮอดใช้ บ่ได้แม่นได้อันนี้เขาอันนั้นได้ เออ อ้าแขกน้อยผู้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ฮอดพูดละแม่ยังอันนั้นเพิ่นลงบันไดตัวนั้นต่อเด้ พนางยังอยู่ในพี่ชนะ เพิ่นนั้นอยู่ลุ่มแล้วผู้ โอ้ โอ้ นี่แม่นแหละปะ ไปหาเลาะก่อนเฮ้ย เป็นขี้เลาะ
ไปไปไป
ไปเจม ไปน้ำเด็กน้อยแล้วผู้ขึ้นไปผู้เฮา เลาะให้มันเมื่อย ไปมันคุ้มค่า บ่เคยเห็นนี่ ต้องเลาะให้มันเต็มที่ ตอนชนางมามาทางตัวนั้นแต่ทางตัวนี้เลยลงมา นั่นนี่จะเข้าไปใช้นี่ อืม ไปแล้วนะ โอ้ โอ้ ทาง อ๋อ มันเป็นอันนั้น โอ้ คนถ่ายรูปอะไรเนาะ
ลงมาใหม่
อืมเย็นสบายพ่อแม่พี่น้อง ธรรมชาตินี่ เหือกก็มี แต่น้ำมันชะนางกับบ่กล้า ไปกับแขกน้อยหมู่บ่ไปแล้วก็บ่ไปคันว่าหลายคนเออพากัน จ้างให้เขาพาไปนี่จะว่าสิอันนั้นอยู่ มันสิชอดปะโลออกไปพุ่นเนาะ นี่ อืมมีเหือมีอัน แบบธรรมชาติสุดๆเลย ธรรมชาติคักขนาดเลยเนาะ อืม อืมเย็นคักอะไร สบายเย็น โอ้ ลงเลย ทาง นั่ง ผลิตแบบมันเจริญแล้วเดี๋ยวนี้ เต็มที่ โอ้ เออ มันเป็นถ้ำ อืม โอ้ โอ้เป็นไร อืม มา เอ๊ะมาทางไหนตัวนี้ชนะ ลงมา พี่ตัวนี้ ลงมาทางลม อืม น้ำธรรมชาติ น้ำ ใสใส น้ำใสแห้ง เย็นแบบธรรมชาติเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่แบบ แบบมันเย็นธรรมชาติเลย นี่ หัวหน้าขับรถพาไปก็ได้พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นพาเหาะตลอดเด้ เมียลูกเพิ่น แซวแซวพากันไป
จากลูกจากหลาน
จักลูกจักหลานไปแบบทีมงานเลย
อืม
เด้ผู้สาวอีกอันนี้ก็ได้ใครสนใจทักมาหาสาวนางได้พ่อแม่พี่น้อง สาวโสดนี่สาว
สาวโสด
<laughs> เพิ่นว่าว่าเอาเพิ่นว่าว่าเอา
แต่บ่สดบ่ สดหรือบ่สด
เพิ่นว่าว่าเอาอายุประมาณห้าหกสิบบ่เฮ้ย
ห้าสิบกว่าขึ้นไปก็ได้
<laughs> อ่า
หายดิ
ไปหัวหน้าพาไปแน่ไปไปไปทางไหน
ไปทางไหนก็ได้นะ
ตอนนี้นางเป็นเลี้ยงน้องเนาะ
เออพอดีจะทากระแป้งเลย
เอารูปเลยไอ้คือมาสงสารนะ
สมอค่ะ เจ็ดนาทีนอน
อืมแดดแท้แดดว่า พาแขกน้อยมาเล่นสงกรานต์พอ
ทาแป้งก่อนเนาะ
ต้องทาแป้งก่อนแล้วมาสงกรานต์
ใช่ก็ใช่แบบนั้นแล้วว่า ตะแรงคุณลงหน้าเต็ง
ภูผาพ่อแม่พี่น้อง ธรรมชาติ ธรรมชาติ อ้าคนหลายได้มาพี่ค่ะ เนาะ
ม่วน
ตู้นี่เขาว่านอนแบบว่าตู้
<laughs>
ปิดแอร์ข้างใน
แม่นเลยแม่นเลย
อุ้ยผักเดมาเศร้า
มาเช้านอนอีกแล้ว
ได้ไง
โยฮิปเช้านอนแล้วเนาะ
ไปสิมาหับเมื่อ ตอนมาปะ
บ้านเวิร์นโอ้โห
เออ
ไปว่าคันนี่บ้านเวิร์นแท้
เขาก็มาเที่ยวคือกัน
เฮาน้องแมวแพงใจ
เอาเฮงเซโน่ผู้
จ้ะ โอ้พ่อแม่พี่น้องธรรมชาติ โอ้ นางมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ธรรมชาติ
ดีตอนขับเพิ่มอะไรค่ะอ่านบอก
เนาะพ่อแม่พี่น้องจะนางกะหากะมาฮอดเฮือนพ่อแม่พี่น้องไปแต่ เช้าๆพู้น มาฮอดเฮือนห้าโมงครึ่ง อ้าฮะ สนางไปทำแอนไปทำที่ว่าบนสนางเห็นอันนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเห็นบนเขาถ่ายโพสต์ลง แล้วก็เพิ่นรถในบ้านนี่แหละรถเขา แม่เฒ่าจ้อยเพิ่นพาไปแล้วสนางก็เลยไปนำเขา คนก็หลายอยู่สิบปลายคนพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องไปมื้อนี้ค่ะ นางก็เลยอยากมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งถ่ายภูเขาถ่ายหยังแบบธรรมชาติพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปเล่น น้ำอยู่ท่าพลัง สนางก็บ่เคยไปจักเทื่อไปเป็นครั้งแรก เอ้าซั่นสนางคลิปนี้ก็สนางก็ยังมาถ่ายให้ เอฟ ซี หลายๆคน เบิ่งว่าสนางไปทางใดมาทางใด สงกรานต์สนางไปเล่นทำแอนพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ไปเล่นท่าพลังสนางก็สิฝากทางแม่ใหญ่ใจดีพี่ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน บ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ หรือว่าอยู่ทางประเทศไทยพ่อแม่พี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้ชะนางฝากกดติดตามชะนางหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้ชะนางได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป เอาตัวใดชาวนางเว้าผิดกะชาวนางก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ชาวนางก็สิจบไว้จำนี้ก็ถ้าติดตามอีกคลิปหน้าว่าชาวนางไปทางใดมาทางใดชาวนางก็สิถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องมาฮอดเฮือนที่เรียบร้อยแล้วชาวนางสิลาไปเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี